สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะนี่ค่ะ อาบน้ำทาแป้งแล้วค่ะ มาจากโรงเรียนอาบน้ำทาแป้งแล้วค่ะ ทานขนมครกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ขนมครกของเขาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นค่ะ น้องพอดก็มาอาบน้ำทาแป้งแล้ว อ๋อเขาก็จะกินขนมครกค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็น่ากินมากเลยค่ะ เขาก็จะไม่กินผักนะคะเพื่อนๆเขาจะเอาผักออก เขาจะจกเอาผักออกค่ะ อืม ค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทานขนมครกกับน้องพอดครับ ทานขนมขนมครกกับน้องพอดค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นขนมครกนะคะเพื่อนๆอร่อย แม่ก็กินด้วยค่ะเพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะ เขาจะเป็นผักเขาจะไม่กินค่ะเพื่อนๆตรงเอาหายตรงครกที่ไม่มีผักนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ผักเยอะๆก็จกออกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะอ้ำ ผักผักไม่เอาอีก แม่อุตส่าห์ห่อแล้วนะ แม่อุตส่าห์ห่อนะอ่าออกแล้วแมวออกแล้ว
ไม่เอาแก
อ่าแมวออกแล้วอ่ะถือกินเอง ใส่ปาก
เอง
ครับ
นี่
ไหนอ่ะ
ดู
ไหนล่ะโอ้ยังมีอยู่บ่
ยังมีอยู่
โอ้ยหน่อยเดียวเอง
ไหนเองเอง
อืมออกแล้ว
น้องแก
ครับ ถือเอา ถือเอง
เฮ้ยอย่าแย่งกู
อ่ะ เอาใส่ปากสิ
ไอ้กู
นี่ค่ะ มาจากโรงเรียนกันหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ คนเล็กคนใหญ่คนน้อย ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ทำไม
แล้วมันไม่ตกใส่ถ้วยอ่ะ <laughs> นี่ไม่ตกใส่ถ้วยไปอย่าไปเดินขือตรงนั้นแถวนั้นแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ เชี่ยนะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีผักลูก อันนี้ไม่มีผัก อันนี้กินได้ อันนี้ไม่มีผักครับ
ไม่มี
ครับไม่มีผัก ลูกบ้านนี้ไม่มีไม่กินผักแล้วค่ะเพื่อนๆ ปากอ้ำ ปากอ้ำเออแซ่บปะ มันก็จะมากินขนมครกไปแล้วนะคะเพื่อนๆมากินขนมครกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะน้องพอด กินขนมครกครับ น้องพอดกินขนมครกครับผม นี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นค่ะ น้องพอดมาฝากนะคะเพื่อน น้องพอดกินขนมครกมาฝากค่ะ เอาน้องพอดมาฝากค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคลิปกินขนมครกของน้องพอดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องพอดนะคะ น้องพอดก็มาจากโรงเรียนอาบน้ำทาแป้งทานขนมครกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมครกน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ